เชิญเที่ยวงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วิสาขปุณณมีบูชา ประเพณีสรงน้ำพระธาตุยาคูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ที่บริเวณโบราณสถานพระธาตุยาคู ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ กิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วย งานสืบศิลป์ถิ่นอีสาน อีสานดูดี พิธีอัญเชิญน้ำสรงพระธาตุยาคู นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตื่นตาตื่นใจไปกับทะเลทุงกว่า หนึ่งพันหกร้อย ต้น ขบวนแห่สักการะพระธาตุยาคูจาก ยี่สิบหก อำเภอและรำบูชาพระธาตุยาคู มีนางรำกว่า สองพันสองร้อยเก้าสิบ คน การแสดงแสงสีเสียงชุดตุ้มโฮมม่วนซื่นโฮแซวและการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจาก ยี่สิบ จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย